อิระโสยธา ติโย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสสตุมาภวะสัพเพ ติโย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัส เตภวัตวันตรายโย สุขียเตชะสันตุกโร เวระโสกาสตุจปัตถวาอเนกา ลาภังโส
เจริญชัยมงคลคาถา เป็นการแสดงความยินดี ที่ ท่านด็อกเตอร์พระมหาถนัด ได้ สร้างสมอบรมคุณงามความดีมาตั้งแต่อดีตจนกระทั่งปัจจุบัน จนเรื่องทราบถึงพระเนตรพระกรรณ ของพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัว ได้ทรง ยกย่อง เชิดชูเกียรติ ให้ได้ รับยศ จะให้ญาติโยม ได้พิจารณา
ครับผม
ขอกราบนมัสการ พระเดชพระคุณพระเทพกิติโมลี ประธานสงฆ์ในการเจริญชัยมงคลคาถา ขอนมัสการพระเดชพระคุณ พระครูศิลาวิมลรัตน์เจ้าวาด WatAmphawan พระเถรานุเถระ เพื่อนสาธมิกทุกรูป ขอเจริญพร ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย วันนี้อาตมาภาพรู้สึก ปลาบปลื้มดีใจ ซึ่งก็เป็นความรู้สึกที่ เป็นลักษณะ อย่างที่ ญาติโยมทั้งหลายก็คงจะเข้าใจ เจ้าวาด WatAmphawan พระคณะสงฆ์ทุกรูป พระเดชพระคุณเจ้าวาดวัดน้อยนพคุณซึ่งก็ ท่านก็มีเมตตาได้เดินทางมา เจริญชัยวงศ์คาถา ญาติโยมที่ เดินทางมาในวันนี้ก็เรียกว่าเป็นการ เดินทางมาแบบ ฉุกเฉินก็ว่าได้เพราะว่าไม่ได้แจ้งข่าวนาน ร่วมงานในค่ำคืนนี้แล้วก็ขออนุโมทนาขอบคุณญาติโยมสาธุชนทุกท่าน ก็ไม่มีสิ่งหนึ่งประการใดที่จะปฏิการะน้ำใจ ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ก็ขออำนาจบุญกุศล กุศลคุณงามความดีบารมีของหลวงพ่อพระประธาน จงมาอำนวยสุขผลให้ท่าน จงประสบแต่ความสุขความเจริญ ตลอดกาลนานเทอญขออนุโมทนาขอกราบขอบพระคุณ
สาธุ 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 เอาญาติโยมทุกท่าน กราบ พระพร้อมกันนะ กราบสามครั้งนะ อะระหังสัม
ข่าว WatAmphawan นะวันที่ 26 27 เดือนมกรานี้ ก็จะมีพิธี ฉลองพระพุทธรูปนะ ของพระอาจารย์สมุปีดาสุมังคลคโน ก็จะเห็นที่ตั้งอยู่เรียงกันอยู่นั้น แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็ยังไม่มา ฉะนั้นก็แจ้งข่าวให้ญาติโยมได้ทราบว่าวันที่ 26 27 เดือนนี้นะ ก็จะมีพิธีฉลองพระพุทธรูป อ้าวเชิญเชิญเชิญ จะนำไปอเมริกาอยู่ซ้ายมือนะ สวยๆ เอาไปประดิษฐาน อ๋อวางไว้ตรงไหนเนาะ มีคนช่วยไหม มีก๋วยเตี๋ยวนะมีน้ำ
เดี๋ยวก่อนกลับ
กับผมในนามของ คณะกรรมการ ศิษยานุศิษย์และก็ปวงชนชาวไทย ที่อยู่ที่สหรัฐอเมริกา ขอกราบแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่ง ด้วยใจจริงและ ขอแสดงความยินดีอย่างสุดซึ้งที่ชาวอเมริกา ได้มีพระ ภิกษุ รูปหนึ่งที่มีคุณวุฒิครบ ทั้งอายุ วุฒิ แล้วก็ความเมตตาปราณีนะครับ พระอาจารย์ถนัด เป็นพระที่ อยู่ตั้งแต่รุ่นบุกเบิกด้วยกันคือท่านอยู่ที่วัดไทยดีซีประมาณ20 ปี มาแล้วนะได้ทำการบริหารวัด พวกศิษยานุศิษย์ทั้งหลายขอกราบ นมัสการอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็สุดท้ายนี้ ขอกราบ อาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย หลวงพ่อพุทธวิมลมงคลดีซี ขอให้ประสิทธิ์ประสาทพรให้พระอาจารย์ถนัด จงมีสุขภาพแข็งแรง มีสติปัญญา เฉลียวฉลาด และช่วยกันบริหาร ช่วยกันเผยแพร่พุทธศาสนาในต่างประเทศ ขอให้ท่านจงมีอายุสิริวัณณะ ปราศจากโรคภัยต่างๆ ตลอดไปขอบคุณครับ
เยนะกตัง สัพพังอปราทังขมตุโนพันเต มหาเทเรปมาเทนะ ทวารตเยนะกตัง สัพพังอปราทังขมตุโนพันเต มหาเทเรปมาเทนะ ทวารตเยนะกตัง สัพพังอปราทังขมตุโนพันเต ในนามคณะสงฆ์ ลูกศิษย์ลูกหา WatAmphawan ขอถวาย มุทิตาสักการะแด่ พระครูศิระวิมลรัตน์เจ้าอาวาส วัดอัมพวัน ขอถวายมุทิตาสักการะแด่ดร.พระมหาถนัดอัฏฐาจารี ในขณะที่
พระครู
พระเดชคุณได้ รับแต่งตั้งเป็นพระครูสัญญาบัตรชั้นพิเศษที่พระครูสิริอัฏฐวิเทศ พวกกระผมที่เป็น ลูกศิษย์ลูกหาอยู่ในภายใต้บังคับบัญชาของหลวงพ่อ เจ้าอาวาส วัดอัมพวัน และก็ขอแสดงความยินดีกับ ท่านพระอาจารย์
มีความสุขความเจริญ สุขภาพแข็งแรง เป็นที่พึ่งของบรรดา พระเอกวันต่อ
ท่านอาจารย์ถนัด ครับ สาธุ
สามเณรน้อยโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ช่วยเจ้าวาดท่านอาจารย์สมศักดิ์เป็นกำลังสำคัญ ในการจัดการสถานที่พระครู สมุปิดาสุมังคลคุโนซึ่งก็เป็น ผู้ที่ เพราะฉะนั้นงานนี้ทั้งมวลก็ขอ ยกกุศลคุณงามความดีถวาย ทุกรูปทุกท่านนะครับที่ได้ช่วยเหลือในพิธีการครั้งนี้จนสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีผมก็ไม่มีสิ่งใดจะปฏิการะน้ำใจท่านทั้งหลาย ก็ขอเอาแต่บุญกุศลและคุณงามความดีจงสนองตอบย้อนกลับทุกท่านจงเจริญมั่นคงในพระศาสนาทุกรูปทุกองค์ทุกท่านทุกคนเทอญ
กราบท่านและกราบสามครั้งใครที่
3 4 5 1 2 3 4 5
เอาไอติมมาเลี้ยงค่ะ
บัวมาใคร
มากับคณะครอบครัวแม่ครัวหลายคน
จะไปเป็นงานเจ้าว่า
อ๋อยังไม่ ก็กลับมาบ้านสิกขาลาเทศผมก็ไปเยอะครับผม ไปแล้วก็อยู่
อายุ 86 ปีแล้วครับผม เป็นเจ้าวาดวัดลาว วัดลาวชาวพุทธก็96 ปีก็อยู่ที่ เทนเนสซีครับผม แล้วก็มีพระธรรมทูตของ WatAmphawan ที่ท่านมรณภาพไปแล้ว2 รูปหาสมครับผมสมสิริปัญโย มรณภาพไปแล้วครับ3 รูปครับผม ลาสิกขาไปบ้าง
ครับ หลวงตาเป็นที่ตั้ง เจ็ด